ครับกลับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับพอกับบ่าวเกิบ channel เหมือนเดิมครับผม มื้อนี้เราจะมากินแนวแซ่บๆครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง นี่ครับผม ผัดเห็ด ผัดเห็ดผู้ใดวะเห็ดไข่ มาเด้อครับผมมาเด้อจากกันแล้วก็อันนี้ แก้วแก้วบักนาวคือเก่า แก้วบักนาวใส่กับข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่ ในบ้านต้มไข่พร้อม ลุงไข่อีกหน่วยหนึงนี่ นี่ผักบักแตงแก้มพร้อม มานะครับ มาแซ่บน้ำกันครับผม มาสดก่อนเลยนี่ นี่ ของแซ่บได้กี่เห็ดไข่เลยสดก่อน ฟังเสียงครับฟังเสียง ปืดปืดยังดี ใส่กับข้าวเจ้าฮะ อืม ใส่ แต่ยินหอดเสียงหลวงพ่อสวดมนต์ระบาด <laughs> คือเขา ได้บรรยากาศ ข้างบ้านเพิ่นมีงานงานสวดผู้เฒ่า ได้ยินเสียงสวดมนต์เมื่อวานนี่ กินตำไทตัน ได้ยินเสียงไอ้ต้นนี้ก็เสียงมื้อนี้เสียงพระสวดมนต์ได้บรรยากาศครับ อืม นะครับ ใส่กับใบโหระพานี่ หอมๆ ผัดเห็ดนี่ อืม แซ่บกินน้ำอะไรก็ได้ อืม เห็ดผู้ใดหรือว่าเห็ดไข่เนี่ย บ่ได้เก็บไกลดอกเก็บอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เก็บอยู่หน้าบ้าน ประมาณนี้พัดได้เลย ข้าวเจ้าน้อน สดน้ำหน่อยนะ ผัดเห็ดมีสดน้ำพร้อม โหระพาบ้านหอมๆ บรรยากาศข้างหลังเหมือนเดิม ปิกอัพสีฟ้ารถไข่หมู เปียต้นลำไยห่มลำไย <laughs> เอานี่เอาใจสายคนแบบ เคยอยู่บ้านนอกไปหาเก็บเห็ดนะ วันนี้กรุงเทพเน็ต บ่มีกินนะครับผมเห็ดไก่ครับนอกจากสั่งไปในบ้านเขา <laughs> นี่บ้านเขาไม่ต้องเก็บยากครับเก็บหน้าบ้านคือผมเนี่ย กินน้ำพร้อม แก้วของน้ำเนี่ย ใส่เขาก่อน ใส่เขาแล้ว ต้องกินมันนัว ตักเห็ดมาครับผม ตักเห็ดมาใส่เขาเขา คอยตรวจมา ใส่เลย แตง กินไข่ต้มแม่บ้านก่อน ว่าโอ้ยเอามาอย่างบ่กินนะ ไข่เหลียงผมจำแก้วก่อน ใส่เลย อืม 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 กินไข่เลี้ยงเอาไปพร้อมที่ไปส่งนี่บ่เนี่ยจะบ่แค้นจะบาดเนี่ย สดน้ำผัดเห็ดไปก่อน กลางแขน โอ้ พูดอ่ะ มือที่ล่ะ ใบโหระพา มีกีมีตุ่มพร้อม ใส่เลย อืม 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 โอ้โอ้ตัวกระได นี่ผมนี่พอ มันแหงมีหน่อยวะ กองดีอ่ะ ไข่ต้มใส่กับน้ำผัดเห็ด เรากีเห็ดหน่อยว่า ทุบไปเลยจ้ะ อืม อืม ผัดแต่เห็ดไข่มัน เห็ดไข่เห็ดไผ่อืมเห็ดไข่นั่นแหละ <laughs> มันแซ่บมันจะหอมเลยครับ หอมดีเห็ดไข่เนี่ย มันเดี๋ยวผมเก็บไว้หน้าบ้านผมเก็บแล้วก็กีก็ตัวมัน แล้วว่านี่ปืดปัดอย่างดี อืม อืม โอ้ เอาแก้วใส่เขาวัน ปับ ตักเลยผัดเห็ดบัดนี้ ผัดเห็ดก็มีพริกเด้แต่เอาแก้วใส่เขาก็ คนมักเผ็ดครับผมมักเขาเศร้าแก้วไป ไปเบิ่งคลิปอีพีแบบต้นๆเลยครับผม เขาเศร้าแก้วใส่ปลาผงเนี่ย แซ่บเลยครับกินกับผักเขานี่โอ้ นี่อันนี้เขาเศร้าแก้วใส่กับผัดเห็ด อืม อืม ลูกแตงมาแล้ว อิ่มเอาแตง กินเห็ดกับเขาหรอก โอ้ อืม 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 เดี๋ยวลงวะ มาเนี่ยอย่าดื้อเดี๋ยวเขาปากพ่อเราหนูอย่าดื้อ บ่ได้ไปหาบรรยากาศดีๆคือเพิ่นดอกไทยน้ำตรงไห้ตรงหน้า เสาเฮ็ดหมูที่สอง ลูกขึ้นเฮ็ดหมูแต่เช้า กลับมาตะไคร้หมู มากินข้าวมันคือ สวยแล้วมันก็ สี่โมงห้าโมงเช้าแล้ว สวยไปทงหน้าเขาก็ต้องพักผ่อนเพราะว่าตอนบ่ายก็เฮ็ดหมูอีก ก็เอานี่แหละบรรยากาศห่มลำไยให้เก่ากับรถปิกอัพสีฟ้าขายหมู อืม อืม บ้านนี่ เขาไปแล้ว เขา ก็บ่หลายปานใด ถาดหนึ่ง กินไปแล้ว กินกับมันต่อ กินกับเหรียญตัวบัดนี้ อืม เบิ่งนี่ ใส่โหระพานี่หอม หรือผู้ลางคนนี่มัก ใส่ผักอีตูไทยก็ได้ ใส่ผักอีตูไทยหอมอีกแบบนึง ผัดเองแซ่บเอง เห็ดผู้ใด เพิ่นถามว่ากินหยังดี กินเห็ดผู้ใด นี่ดอกเห็ดไข่ ถ้ามันไปเก็บเนี่ยถ้ามันได้หน่อยกับ ผู้เฒ่าเดี๋ยวพากันป่น แกงเป็นแกงเห็ดรวม อันนี้เขาเก็บอยู่หน้าบ้านเขาเก็บแต่เห็ดไข่เนาะผัดค่อยหอมแซ่บดี อืม อืม โอ้ หืม เอา คือเอี่ยมวะ อืม อืมใส่อีกหน่อยเสียดาย ของดีมันหายาก ปีหนึ่งได้กินเที่ยหนึ่ง ต้องใส่ให้มันเบิด ก็แบ่งให้แม่บ้านก็แบ่งไว้แล้วมีต่างหากอันนี้เขาเอามากินต่างหาก ให้แม่บ้านกับลูกมีอยู่ อันนี้เขากินต่างหากมึงใบโหระพาหลายๆกับเม็ดกีมัน อืม กีมัน ได้ยินเสียงไหมครับ กินไข่นี่ผัดเอานี่เสียงกีมันนี่ปุ๊บปัดปุ๊บปัด อ้าว พริกเม็ดนี่ไหม อยากกินเนี่ยว่าจะเคี่ยวออกไหมอ่ะใส่มือน่ะ คำสุดท้ายท้ายสุด จะดูดใส่หน่อย ลูกโดดใส่หน่อย อ้าวผม ถ้าเย็นว่าแซ่บน้ำกันกับว่าได้กินเบิดแล้วตอนนี้ แจงหน่อย กะ จบ กันเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิดเดี๋ยวเด้เฮ็ดเด้ นี่สวนน้ำดิสวนน้ำก่อน ครับเอ่ะแค่นี้ละเดี๋ยวผมไปหาพักผ่อนก่อนมื้อเช้าเฮ็ดหมูแต่ตีสองหมด ครับสวัสดีครับผม